ทีรามิสุ ทีรามิสุ
ทีรามิสุคืออะไร
วันนั้นมากินอ่ะถามพี่เบียร์
พี่เบียร์ อะไรคือทีรามิสุ นี่แบบแฟชั่น
นี่ทีรามิสุนี่เลยแค่นี้
โอ้มันยากอะไรเนี่ย
เออเอาให้ได้
เป็นอันนี้ตัดยาก
พี่แบม comeback หน้าเจอกันที่เกานะ
ได้ครับรู้เหรอว่า comeback เมื่อไหร่
ฮะ
รู้เหรอว่า comeback เมื่อไหร่
เดาเอา
เดาเอา
ปลายปี
นานเลย เอ๊ะ
ช้าๆก็ได้ไม่รีบ เหนื่อยมากเลย
ได้แล้ว ว้าว โอเคครับ ต่อไป